ให้แนะนำตัวก็ยากแล้วแหละ
อ่ะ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 พร้อมแล้วพูดเลยพร้อมแล้วพูดเลย
หนึ่งสองครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมนายชาติศรีวงศ์จากคณะวิศวกรรมชีวการแพทย์ครับ
ผมนายศิวกร ป้อมกิจจากคณะวิศวกรรมชีวการแพทย์ครับ
ผมนายณัฐพล ศรีสว่างครับจากวิศวกรรมชีวการแพทย์ครับ
ทุกคนเคยคิดเหมือนกันไหมครับว่าหูฟังที่เราใช้ฟังเพลงกันทั่วไป วันหนึ่งมันอาจไม่ได้มีไว้แค่ฟังเสียงเท่านั้น แต่ยังสามารถใช้วัดคลื่นสำคัญต่างๆของร่างกายได้ โดยเฉพาะคลื่นสมอง ซึ่งสะท้อนถึง การทำงาน การนอน หรือแม้แต่ระดับความเครียดของเราเองครับ วันนี้ครับกลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอ เทคโนโลยีที่มีชื่อว่า IDUN IN-EAR EEG ครับ ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่สามารถวัดสัญญาณไฟฟ้าทางสรีรวิทยาได้ เช่น EEG หรือคลื่นสมอง EMG หรือคลื่นกล้ามเนื้อ EKG หรือคลื่นไฟฟ้าหัวใจ และ EOG หรือคลื่นการเคลื่อนไหวของดวงตาครับ สัญญาณเหล่านี้ครับรวมแล้วเรียกว่า EXG ครับผม ซึ่งปกติแล้วการวัดต้องใช้หมวกอิเล็กโทรดครอบคลุมศีรษะที่ยุ่งยาก แต่เทคโนโลยีนี้ได้พัฒนาเซ็นเซอร์พิเศษฝังไว้ในหูฟังไร้สาย หรือแม้กระทั่งอุปกรณ์ช่วยฟังทำให้การวัดคลื่น EXG ทำได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้น และเข้ากับการใช้ชีวิตประจำวันของเรามากกว่าเดิมครับ
ในหัวข้อถัดมาครับกับที่มาแนวคิดแก้ไขปัญหาครับ โดยที่มาของแนวคิดนี้ครับมาจากความต้องการที่จะแก้ไขปัญหาเครื่อง EEG แบบดั้งเดิมครับ โดยมี 3 ข้อจำกัดดังนี้ครับ ข้อแรกครับ ความไม่สะดวกและความยุ่งยาก การใช้ EEG แบบดั้งเดิมครับ ปกติแล้วจะต้องสวมหมวกแล้วใส่อิเล็กโทรดติดกับหนังศีรษะเป็นจำนวนมากครับ และอาจจะต้องใช้เจลนำไฟฟ้าอีกด้วยทำให้ไม่เหมาะกับการใช้ในชีวิตประจำวันสักเท่าไหร่ครับ ข้อต่อมาครับ ความไม่เป็นมิตรต่อผู้ใช้งาน ด้วยความยุ่งยากและดูเป็นทางการมากเกินไปทำให้เทคโนโลยี EEG สามารถใช้ได้เพียงแค่ ห้องวิจัยกับโรงพยาบาลเท่านั้นครับ และหัวข้อสุดท้ายครับ การเข้าถึงสมองที่จำกัด ข้อมูลสมองที่มีความละเอียดสูง และยังไม่สามารถเข้าถึงได้ง่ายในการใช้ชีวิตจริง เทคโนโลยี In-ear EEG จึงถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อแก้ไขปัญหาเหล่านี้ โดยทำให้การตรวจวัดคลื่นสมองเป็นในรูปแบบที่สะดวกสบาย ไม่รบกวนชีวิตประจำวัน และสามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่องอีกด้วยครับ
ต่อมาในส่วนของผมนะครับ ถามว่า มีบริษัทหรือสตาร์ทอัพที่ได้สร้างเทคโนโลยีหรือยัง หรือ ยังมีเพียงแค่งานวิจัยอยู่ ณตอนนี้มีแล้วครับผม เป็นสตาร์ทอัพจากสวิตเซอร์แลนด์ครับ ที่ได้พัฒนาแพลตฟอร์ม In-Ear EEG ครับที่ชื่อว่า IDUN Guardian ครับ และออกผลิตภัณฑ์ในรูปแบบ Development Kit เพื่อขายให้กับนักวิจัยและบริษัททั่วโลกต่างทั่วโลกครับ เทคโนโลยีนี้ยังไม่ได้ขายให้กับคนทั่วไป แต่มีโมเดลธุรกิจแบบ Business to Business หรือว่า B2B ครับ ที่เน้นการร่วมมือกับบริษัทอื่นๆ เช่น บริษัท Cleva ที่ใช้เทคโนโลยีนี้ในการเพื่อการติดตามการนอนหลับ และบริษัท MySpeaker ที่ใช้สำหรับการสื่อสารโดยใช้สัญญาณสมองครับ ขอบคุณครับ